และนี่คือลำโพง Rally Series ท็อปที่สุดของ dBTechnologies นะครับ VIO นะครับ รุ่น Rally ตัวนี้นะครับ คือ VIO แอล สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม แอล สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นลำโพงขนาด สิบ นิ้วจำนวน สอง ดอกนะครับ แล้วก็แหลมขนาด หนึ่งจุดสี่ จำนวน สอง ดอก มีแอมในตัว ซึ่งกำลังขับแอมเนี่ยมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เลยต่อ หนึ่ง ตู้นะ แล้วก็จะมีพวก ดี เอส พี นะครับที่รองรับ เอฟ ไอ อาร์ Filter นะครับผมก็สามารถจูนได้ผ่านสายแลนนะครับ จะมีโปรโตคอลที่ชื่อว่า อาร์ ดี เน็ต นะครับที่สามารถพ่วงทุกตู้นะครับ แล้วก็ config ในตัวคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถปรับพวกความดัง ปรับพวกโทนเสียงต่างๆของตัวลำโพงได้นะครับ ผ่านสายแลนเลยนะครับผม แล้วก็นี่ก็คือ sub ที่ใช้ร่วมกันนะครับ ก็เป็น VIO เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ เอส หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ เอส หนึ่งหนึ่งแปด เนี่ยก็จะเป็นซับวูเฟอร์ขนาด สิบแปด นิ้วเดี่ยวนะครับที่มีแอมในตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งกำลังขับของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ อาร์ ดี เน็ต ได้เหมือนกันครับ ใช้งานคู่กันแบบนี้นะครับ มีสลักยึดที่ค่อนข้างดีมาก แล้วงานพรีเมียมมากนะงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยงามมากๆ
Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Ooh. 'Cause I don't want.